เจ้าเพชรจะต้องยังไง
เจออีกแล้วสโหน
โอ้โห มาเป็นกองทัพเลย
พี่มานี่เร็ว แหม
มึงแต่งตัวอะไร
พี่ มานี่
มึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ยฮะ
ชื่อ
ไม่ได้เลยนะตลอดเลย
สนาวเอ้ยสโหน
แหมขี้เล่นซะด้วยนะ
ล้อเล่นจ้ะมึงแต่งตัวสวยนะจะไปไหนเนี่ย
อ๋อ
ชมสโหนไม่ชมมึง
สโหนจะไปตลาดจ้ะ
จะไปตลาด
ขอตัวนะจ้าไป
เอ้ยเดี๋ยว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 
ไปเถอะสโหนรีบไป
จะรีบไปไหน อยู่คุยกับพี่สักแป๊บเดียวพี่ขอคุยด้วยสองสามคำแล้วพี่ก็จะไปแล้ว
เออ
แต่ก่อนที่พี่จะไปน่ะพี่มีเรื่องสำคัญอยากจะบอกให้สโหนได้รู้
จ้ะ มีอะไรเหรอจ๊ะ จะบอกอะไรสโหนเหรอจ๊ะ
ว่าพี่ไอ้เพชรเนี่ย รักสโหนอยากได้สโหนเป็นเมีย
อะไรของพี่เนี่ย
ระวังตัวนะสโห
หลีกทางฉันนะ
น
ตัวนะ
ผมต้องยืนเก๊กมาเจอนางเอกดวงเก้าเพราะเขาเป็นลูกสาวพ่อแก่
รู้ได้ไง
พ่อแม่แก้มใสเธออย่าได้เซ็งแซ่ ไม่ปล่อยลอยแพงแปรผัน
พี่เพชร
ถ้าได้เป็นลูกเขยบอกเลยเดี๋ยวข้ามอีกหน่อยนะพอเบิ่มหน้าบาน
หลีกทางฉันนะ
จะไปไหน
มาข่มขู่ไม่ดูหน้าคิดจะเอาข้าเป็นเมีย
เห็นไหมก็ทำอะไรกันเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปที่อื่น
ออกไป ไกลนิสัยเสีย ไม่ยอมเป็นเมียเดี๋ยวเดือนมัน
สวยเหลือเกิน
นี่เพศแม่ต้องดูถูก
ทำไมเหรอจ๊ะ
ไม่สมเป็นลูกผู้ชาย มาทำปากว่า มือไว
น่ารักจังเลย
ผู้หญิงหลายรายคงหวั่น สำหรับตัวน้องพี่อ้วนไม่ต้องมาลงไม่ใช่นามสกุลเดียวกัน
จริงเหรอจะยอมหรือไม่ยอม
พี่ไม่ยอม
ถ้าไม่ยอมปล้ำนะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้โห
ช่วยด้วย
จะหนีไปไหนเนี่ย ตนอ
ช่วยด้วย
หนีไปสโหน
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที ช่วยด้วย
ไปด้วย
ถูกนะพี่ ช่วยด้วย
ที่นี่ จัดการให้